อ้าวสวัสดีครับผู้ Boat Used Car ครับ วันนี้นำเสนอรถประมูลประจำวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคมนะครับ รถ เข้าประมูลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่คันสุดท้ายนะ รอบนี้มีรถจากไทยโอเล็ก ยี่สิบหก คัน และจากที่อื่นๆนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นไทยวีเพ พารากอน บี เอส แอล นะครับอ่านะครับซูมิโตโม และอีกที่อื่นๆตามมานะครับ ตรงนี้คันนี้คันสุดท้ายนะ เป็นอีซูซุเครื่องพันเก้ารถตู้ทึบขนาดเล็กนะ นะครับเรียงต่อเนื่องเลยนะครับรถตู้นะครับอ่าเราให้ดูคันท้ายๆก่อนนะครับ เราตั้งใจขายทุกคันนะครับ เริ่มประมูลเที่ยงตรงนะครับ อย่าเดิมเข้ามากันนะครับ ใครที่เข้าไปชมไลฟ์สดไม่ทันนะ เข้าไปชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ดูคันท้ายก่อนเลยนะด้านซ้ายมือแดดร้อนฝนไม่ตก นะครับ แต่จะเป็นลมได้นะครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายใต้ร่มนะครับ ไม่ได้ถ่ายที่ตัวรถใกล้ๆนะฮะ ครับสูคงสีเขียวก็มีนะครับ ไฮเดนเนอร์นะปีใหม่แล้วซื้อได้ครับ นี่นะครับ นะครับ ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะครับ ไม่ว่าฝนตกแดดออกนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงได้เสมอ นะครับ ตรงนี้ นะครับ อ่าแต่เราก็ยังมีประมูลอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูแพงกันคร่าวๆเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับอย่าลืมนะครับร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบคันนะครับ นะครับ นี่นะครับ ยกสูงก็มีนะครับ ตัวเตี้ยแล้วก็มีนะครับ ตรงนี้ นะครับตรงอ่านะครับ อ่านะครับ ให้ดูยกให้ดูคันท้ายๆก่อนเลย ไล่ไปถึงคันข้างหน้าครับ ตรงนี้ นะครับ แดดร้อนนะครับ อ่านะครับ ผมถ่ายเร็วไปนิดนึงนะเดี๋ยวแดดร้อนครับ ผม อ่านะครับให้ดูกันเลยครับให้ดูเพียงเท่านี้นะตั้งแต่ คันที่ ร้อยห้า นะฮะ คันที่ร้อยห้าถึงคันที่ร้อยห้าสิบ นะครับ ครับ เริ่มคันที่หนึ่งเลยครับผม ก็จากไทโอลิกครับ แล้วก็ตามด้วยจาก บี เอส แอล นะครับ ตรงนี้ โอ้ยแดดร้อนจริงครับ วันหนึ่งเกียร์ออโต้นะ จากไทโอลิก นะครับ เบอร์สอง บี เอส แอล เก็บสีแล้วครับ เป็น Revo Z Edition นะครับ เบอร์ห้า อาทิตย์ที่แล้วไปหมดเลยนะครับ นี่ครับหลังคาเต่าก็มี เกรด B ซื้อได้เบอร์เก้า นะครับ นี่ครับ เบอร์สิบก็เช่นกันครับจาก บี เอส แอล คันนี้ครับเบอร์หกครับ เกรด A ไมล์แสนต้นๆเกียร์ออโต้นะครับนี่เกรด A ด้วยนะ ตอนเดียวเกียร์ออโต้ครับ เบาะหนัง นั่งสบายครับตรงนี้เห็นไหมครับ เกียร์ออโต้นะฮะ ไมล์แสนต้นนะครับ อ้าวเข้ามาดูได้เลยครับตรงนี้เกรด A นะครับอยากรู้ว่าไหนราคาไหนแชทหาผมได้ครับ หรือสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง เก้าศูนศูนย์ นะครับตรงนี้ โทรมาสอบถามทีมงานครับ ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างค่าใช้จ่ายยังไงบ้างครับผม เห็นนะครับ ไทโอลิก ไม่ไม่แสนหนึ่งครับ เกียร์โต้นะนะครับผม คันนี้เบอร์หนึ่งแล้วนะครับ อ่ารถปีสิบเก้าแท้ครับนี่ครับปีสิบเก้าแท้ สิบเก้าจุดสองศูนย์ครับอ่าไม่แท้ดิครับเทียม <laughs> ครับผม คันนี้เบอร์หนึ่งนะครับผม รถจากไทโอลิกครับเกียร์โต้ คันที่สองอูลิกเหมือนกันครับอ่าอันนี้ เกียร์โต้หรือเปล่าขออนุญาตไปดูรถรถก่อนนะครับเบอร์สอง เกียร์โต้เหมือนกันกันครับ นี่นะเกียร์โต้ไม่อยู่แสนเจ็ดครับ นี่ครับ ลูกค้าที่รอจากรถจากไทโอลิกมาแล้วนะครับรถไทโอลิก ด้านซ้ายเช่นกันครับเบอร์เจ็ดครับจากไทโอลิกล้อแม็กด้วยนะครับ อ้าวใครที่รอคอยอยู่นะครับ เกียร์โต้เหมือนกันครับตอนนี้รถจากไทโอลิกนะครับ อ่านะครับด้านเบอร์สามครับจาก บี เอส แอล ครับ Toyota Revo Prerunner นะครับ เป็นตัว A ครับเครื่อง สองจุดสี่ เกรด A ครับสีเทาเข้มนะครับ บี เอส แอล เข้ามาทุกคันจบหมดเลยนะครับ สี่ประตูยกสูงอีกคันหนึ่งครับรู้จัก บี เอส แอล ครับ เบอร์สี่เกียร์ออโต้ครับเบอร์สี่ เบอร์ห้าไอ้เบอร์แปดครับรู้จักไทโอลิกอีกหนึ่งคัน คันนี้น่าจะเป็นตัว เกียร์ออโต้เหมือนกันครับ โอ้โหขับสบายๆเลยครับ มาอยู่แสนเจ็ดนะครับตอนนี้ อ่าแสนเจ็ดครับ อ่านะครับรถจากไทโอลิกนะครับ ห้านาทีแล้วครับผมไม่ได้ถ่ายชมทุกคันนะครับ แต่ถ่ายชมบางคันเท่านั้นเองครับผม ให้ชมกันบางคันนะครับอ่านะครับ นะครับเรามีทั้งรถตู้รถกระบะรถ นะครับมีทั้งรถตู้รถกระบะรถเก๋งนะครับให้เราให้คุณเลือกเลยเลยนะครับ ฟุกคาราเวลหนึ่งเดียวครับเบอร์ยี่สิบสองนะครับ วีออสครับ Honda Jazz แล้วก็มีครับ Honda Jazz เอ่อคันนี้เบอร์สิบสี่นะครับเบอร์สิบสี่หนึ่งเดียวเลยครับมีคันเดียวเกรด A ด้วยครับไม่หลักหมื่น นะฮะอันนี้นะครับหลักหมื่นเกรด A Honda Jazz นะครับตรงนี้ นะครับ แคมรี่เบอร์สิบสามครับ อ่า ตรงนี้นะครับไอ้ก็นี่ครับแจ๊สเกตเอ เบอร์สิบสี่นะครับ สีดำก็มีครับแคมรี่นะฮะวีออสมีหลายคันหน่อย จากโอเล็กแล้วก็จากทีซีคาก็มีนะครับ ด้านซ้ายครับจากทีซีคาครับ หน้าใหม่แล้วครับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับ อ่านะครับ ทีซีคามีอยู่สี่คันนะครับวีออส ที่เข้าประมูลนะฮะสีดำไม่หลักหมื่นครับจากพารากอนเบอร์ยี่สิบ นะครับแคมเบอรี่จากบัตเจ็ตนะฮะ คันนี้ นะครับ แล้วก็วีออสจากไทยลิกครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ฟอร์จูเนอร์เบอร์ยี่สิบเจ็ดครับ คันนี้มาจากไทยวีพีนะครับ แล้วก็เบอร์เอ่อ แล้วก็มีหลายรุ่นเลยครับไม่คุณได้เลือกนะครับ ที่ยังตรงนะครับเริ่มประมูลนะครับ ตรงนี้ฮุนไดสตาเรียนหนึ่งเดียวครับเบอร์สี่สอง เทียน่าเทียน่าสามสิบเอ็ดนะฮะตรงนี้ นะครับแอคคงแอคคอร์ดมีหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จากซูมิโตโม่ครับรถสวยอะไรหลักหมื่นเกรดเอคันนี้เบอร์สามสิบห้าแอคคอร์ดไฮบริดนะครับ อ่าภาพอาจจะไวๆหน่อยนะครับไม่ว่าไม่ว่ากันนะ วีออสจากซูมิโตโม่ครับ เบอร์สามสิบสี่ครับนี่ครับ อ่าให้ดูแอคคอร์ดไฮบริดครับเกรดเอครับ เบอร์สามสิบห้าจากซูมิโตโม่ครับ อ่าครับอ่า เบนซ์แคมรี่แล้วก็มีนะฮะอ่า ตรงนี้ครับเอาผาดหนึ่งเดียวครับ เอาผาดเบอร์สามสิบแปดครับเอาผาด นะครับตัวไฮบริดนะครับ อ่าผมก็ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ประมาณแปดนาทีเศษๆนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมนะครับใครสนใจคันไหนก็มาติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผม ปิดท้ายครับรถฟอร์มวันครับจะมีเข้ามาแต่ถ้ามีเข้ามาผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับจะถ่ายให้ดู นะครับตรงนี้ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านครับสวัสดีครับ